ครับสวัสดีครับผมฟิลิปนะครับอยู่ที่หน้าร้านพระรามเก้าเหมือนเดิมนะครับเรามีทั้งที่จันทบุรีและก็พระรามเก้านะครับ วันนี้มาดูชั้นเรียงถาดของ CHAICHANA ดีกว่าว่า ตัวนี้ล่าสุด โอเคขนาดไหนนะครับตัวนี้เป็นชั้นเรียงถาดขนาดสิบแปดชั้นนะครับความสูงของตัวชั้นเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสักอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเซนนะครับแล้วก็ระหว่างถาดตรงนี้ครับระหว่างถาดเนี่ยช่องตรงนี้อยู่ที่อ่า แปดเซนนะครับเดี๋ยวผมเอาถาดที่มันลักษณะเหมือนกันมาลองวางให้ดูลูกค้าจะได้ อ่า คุณอ่านี่ไง ลูกค้าจะได้เทียบกันได้ นะครับ ขออภัยด้วยไม่พร้อม อ่านี่ครับ เหมาะกับการเอาไว้พักขนมเตรียมอบนะครับราคาไม่ได้แพงเลยนะครับหามีมีมีที่วางก็ซื้อไปเถอะครับเอาไปวางไว้นะครับ เอาไปวางไว้ถึงแม้เราจะไม่ได้ใช้ครบทุกชั้นแต่คุ้มนะฮะนี่ใส่
มีลูกค้าเอาซื้อชั้นเรียงถาดไปแล้วก็คลุมผ้า
อือฮึ
ทำเป็นตู้พู
อ๋อเหรออ๋ออ่าไหนคุณพลอยมาอธิบายการประยุกต์ของลูกค้าในช่วงที่ตอนนี้ตู้พูฟขาดแคลนแต่ตู้พูฟมีราคาแพงนะครับอ่ะคุณพลอยอธิบายนิดนึงอ่ะ
ค่ะขออนุญาตค่ะช่วงนี้อะค่ะลูกค้าคือตู้พูฟขาดแคลนซึ่งซึ่งเนื่องจากว่าค่า
อ่ะใกล้ๆหน่อยนึง ตู้พูฟ ขาดเพราะค่าเฟดแพง
freight อะค่อนข้างสูง
ค่าเฟดคือค่าส่งสินค้าทางทะเล
ค่าเสร็จอ่ะ ค่ะค่าส่งสินค้าทางทะเลดังนั้นนะคะก็คือลูกค้าหลายๆท่านก็จะซื้อตัวนี้ไปแล้วก็หาผ้าพลาสติกคลุมคือตัวนี้พลอยพูดได้เลยว่าจริงๆตัดตัดเย็บได้
อ่ะ อือฮึ
ก็จะลูกค้าก็จะประยุกต์ว่า คลุมแล้วด้วยความที่ประเทศไทยเป็นเมืองร้อนดังนั้นนะการตีแป้งเสร็จอุณหภูมิมันก็ขึ้นสูงแล้วดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องใช้ความร้อนจากใดๆเลยนอกจากว่าตัวแป้งมันก็มีความร้อนอยู่แล้วเราใช้ผ้าชุบน้ำแล้วก็คลุมลงไปเพื่อให้มันมีความชุ่มชื้นนิดหนึ่งก็ทำให้ตัวโดอะค่ะเขาก็ขึ้นได้หรือช่วงหน้าหนาว
เห็นไหม อ่าอันนี้คือเป็นการประยุกต์ประยุกต์เอาไปแทนตู้พูฟนะ
ใช่ใช่
คือถูกกว่าซื้อตู้พูฟเกินครึ่งอะนะครับ
ใช่หรือถ้าช่วงหน้าหนาวลูกค้าพลอยท่านหนึ่งแกก็บอกพลอยว่าข้างล่างอ่ะพี่ก็ตั้งหม้อหุงข้าวนี่แหละเสียบปลั๊กใส่น้ำให้มันต้มแค่นั้นเองมันก็ให้มันมีความร้อนมีความชื้นแต่ถ้าช่วงหน้าปกติอ่ะแกก็ พูแป้งเสร็จปุ๊บปั้นแป้งใส่แล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำผ้าขาวบางชุบน้ำปิดทับลงไปแล้วก็ตัวเนี้ยใช้ตัวผ้าคลุมทั้งหมดเลย
อ่ะ อ่ะพอละพอละ พูดมากไปละเอาอย่างงี้กันเดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะเอาไปโพสต์ลงในกลุ่มผู้ใช้เตาอบ CHAICHANA นะครับว่า ประยุกต์ชั้นเรียงถาด มาเป็นตู้พูฟได้ยังไงเข้ากลุ่มผู้ใช้ เข้า Facebook นะครับแล้วก็ค้นหาคำว่ากลุ่มผู้ใช้เตาอบ CHAICHANA นะครับ CHAICHANA สะกดสระไอชอช้างยอยักษ์แล้วก็คำว่าชนะนะครับเดี๋ยวคุณพลอยจะไป ไปบอกแล้วกันนะเอาเป็นว่าเนี่ยระหว่างชั้นเรียงถาดเนี่ย มันใส่ถาดสี่สิบคูณหกสิบได้สิบแปดชั้นระหว่างชั้นมันอยู่ที่แปดเซนนะครับถ้าคุณบอกว่าเอ้ยมันเตี้ยไป ก็ดึงถาดออก ก็เหลือก็เหลือเก้าผมด้วยเชื่อมั่นด้วยราคาที่ผมขายเนี่ย เนี่ยราคาณวันเนี้ยนะครับ ถ้ามันใช้ได้แค่เก้าก็ถูกนะครับแต่ถ้าคุณวางแบบขนมมันแบบอ่า นะมันไม่ได้สูงอะผมมันไม่มีขนมไหนสูงมากนักหรอกนะฮะคุ้มนะครับตัวนี้นะครับค่อนข้างแข็งแรงนะครับเพียงแต่ว่าพื้นผมไม่เรียบบางทีมันอาจจะโยกเยกแต่จริงๆแล้วมันแข็งแรงเนี่ย ล้อเอ่อคุณพลอยลองลงล่างหน่อยครับ นี่ ล้อนะครับ ล้อล็อกได้ด้วยนี่ล็อกได้ล็อกได้ล้อคู่นะนี่เราล็อกนี่ผมสมมุติผมล็อกนะครับล็อกให้ดู ก็นี่ล็อก ล็อก นี่ล็อกละ ล็อกล้อนะล็อกล้อก็ทำให้เคลื่อนไม่ได้เห็นไหมฮะ เคลื่อนไม่ได้เสร็จตรงนี้นี่หน้าหลังล็อกถาด นะฮะ ล็อกถาดเนาะอ่ะผมเอาล้อออก ปึ๊บ เห็นไหม อ่ะ อ่ะเอาล้อออกตัวนี้ล็อกถาดครับล็อกถาดเวลาเคลื่อนไม่ให้ถาดมันตก นี่ นี่อันนี้ผมก็ล็อกอีกฝั่งนึง นะครับล็อกล้อล็อกถาดล็อกได้หมดนะฮะ คือ พูดตรงๆนะตัวเนี้ย ได้มาเนี่ย โห เออคุณภาพดีคุณภาพเมื่อเทียบกับราคาแล้วถือว่าดีไม่กองแก๊งนะครับผม นะฮะถือว่าคุ้มค่านะฮะถ้าใครอยากได้ที่วางขนม แล้วแบบมาตรฐานเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวคุณพลอยจะ มาบอกวิธีประยุกต์นะฮะว่าประยุกต์ใช้อันเนี้ยเป็น ตู้พรูฟนะครับขอบคุณมากครับ